สวยโอ้โหสวย What the fuck bro what the fuck
ไปปฏิบัติธรรมอยู่แถวเมืองป่าป่ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้สึกอีคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้ดอกสีกา
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Rabbit Fortune นะครับผมมาแค่100เดียวเอง นะครับผมเบาๆไป100เดียว100เดียวเบาๆไป ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า big win เลยเหรอคือแบบว่าเบาๆแล้วนะคือกะแบบเบาๆเลยนะโอ้ยสะอึกเลย โอ้โห 3,000 คือแบบกะมาเบาๆแล้วนะ อันนั้นขออนุญาตเพิ่ม bet เลย ไปครับผม โอ้โห อ๋อสวยงาม สวยงามอย่างนี้สวยงามนะ แล้วรับไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ 4,000 นะครับผมไปกันต่อครับผม เอาดิเข้า free spin ละ ต้องมีบ้างแหละต้องจ่ายมาบ้างแหละ โอ้โหไม่มาเลย เอ้ยไม่มาเลยเหรอ มาหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้โหโอ้สวยโอ้โหแต่มาเบาว่ะ400มาเบาอยู่ ขอแบบตัวใจหนักๆอ่ะ ไม่ได้วะ ไปครับผม ไปครับ ไปครับ60ไปครับ สวยโอ้โหสวย What the fuck bro what the fuck เอาวะ ถือว่ากระต่ายยังจ่ายดีอยู่นะแต่แรกรู้ว่าจะแบบไม่ค่อยออกแล้ว โอ้โหแล้วบิ๊กวิน นึกว่าจะให้แบบน้อยๆแล้ว เรารับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ น่าจะ 10,000 ป่ะ 10,000นะครับผมจริงด้วย 10,000 โอเค ไปกันต่อครับผม โอ้โห ต้องมีลงมาอีก2ใบนะ ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้กระต่าย ไป อ่ะอุ้ยหมื่นโพ10,000โพ10,000โพ แจมอย่างนี้แจม โอ้แล้วเราไปนะครับผมเต็มๆอยู่ที่ โอ้โหแล้วเพลงไม่อย่างมันนะทุกคน เราไปเต็มๆอยู่ที่10,000นะครับผมโอ้โห ร้ายจริงๆกระต่ายไปขออีก3ที โอเคงั้นพอเลย8ทีนี้ ไปครับผม มา สวยงาม พอแล้วที่เหลือกำไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วครับผม ไม่เอาอะไรแล้วครับตอนนี้ โอ้ยสวย สวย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  17,000 3ที โอ้โหไม่มาละมาแค่นี้ ก็ถือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันครับผม